ดวงความรักต่อจากนี้ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ จะไปที่ของคนโสดก่อนอะดวงคนโสดสำหรับที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ 10ถ้วย Strength อ่ะก็โสดไปเถอะโสดต่อสำหรับคนโสดโสดต่อค่ะ คุณเป็นคนที่มีแฟนยาก เพราะคุณเป็นคนที่เก่งเงินเก่งงานนะคะคนเรามันจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% เงินเด่นงานปังรัก drop นะคะ Strength เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีแฟนยากประสบความสำเร็จในความรักยากนะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งเป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนที่รู้ทันผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย คือต้องคลีนจริงๆอ่ะต้องยอมรับในความเป็นผู้นำของคุณให้ได้ด้วย นะคะคุณเก่งเท่าผู้ชายคุณเก่งเทียบเท่าผู้ชายทำงานได้เหมือนผู้ชายเลยนะคะเพราะฉะนั้นดวงของคนโสดเนี่ย ถ้าหากมาเจอคลิปนี้ภายใน 3-6 เดือนนี้คุณยังโสดอยู่ค่ะแต่เงินคุณปังมาก เงินปังโชคลาภมีการลงทุน ทำอะไรไปได้กำไรกลับมาและยังจะมีเงินเก็บเงินก้อนอีกด้วยคุณเป็น fighter อะ เป็น fighter เบอร์หนึ่งเลยนะคะอ่ะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้ว ความรักจะเป็นยังไง ดวงความรักนะคะของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วมีคนคุยหรือมีแบบคุยคุยดิวดิวกันอยู่อะจะเป็นยังไง อ่ะสี่เหรียญ Magician นะคะ The Tower หนึ่งถ้วย ห้าดาบสุดท้ายคือ Temperance ในความสัมพันธ์เนี่ยคนที่ผ่านมาเจอคลิปเนี้ย ตีไปสัก 70% ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของความรักบางรายอาจจะถึงขั้นเลิกรากันไปแล้ว ทิ้งห่างทิ้งช่วงเทกันไปแล้วนะคะเพราะว่าอีกคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่ะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามามีรักใหม่เข้ามานะคะ อาจจะถึงมีเกณฑ์การเลิกรากันนะคะที่ผ่านมาอาจจะเป็นการเลิกรากันไปแล้วนะคะเพราะความ มีความลับหรือเป็นการ หมกเม็ดการมีคนอื่นนะคะ มันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น นะคะ2ถ้วย10ถ้วย1ดาบขอขยาย1ดาบนิดนึง ว้า เอางี้ นะคะหนึ่งดาบเขาบอกอย่างนี้ค่ะ สำหรับคนมันมีสองทางสอง way นะคะtwo way นะคะคือหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะโสดแบบตัดไปเลยกับความสัมพันธ์เนี้ยที่มันพังลงไปแล้วเนี่ย ตัดไปเลยแล้วเริ่มต้นใหม่ฉันเดินหน้าต่อคนเดียวเนี่ย คุณจะปังในเรื่องการเงิน คุณโสดแต่คุณจะรวย คุณจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นคนรัก ยกเว้นแฟนคนนั้นของคุณที่คุณทิ้งไป ที่คุณเลิกราไปนะคะ แต่ถ้าคุณคิดจะรอในความสัมพันธ์เนี้ย การเป็นครอบครัวของคุณอะมันยังจะได้กลับคืนมาอยู่ คุณยังจะได้คนรักของคุณกลับคืนมาอยู่ นะคะ เนี่ยไพ่ครอบครัวยังขึ้นอยู่ค่ะ และการกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะ ยอมคุณมากขึ้น นึกถึงใจของคุณมากขึ้น แล้วก็ช่วยกันจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวของกันและกันนะคะ แต่คุณก็ต้องยอมรับข้อเสีย ข้อหนึ่งของเขาให้ได้ด้วยว่า กิเลสตัณหาของเขาอะนำมาเป็น number one ที่หนึ่งปัญหาของคุณเรื่องรักสามเศร้าในอนาคตกับคนคนนี้มันยังจะเกิดขึ้นอยู่ภายใน 3-6 เดือนนี้มันยังจะเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ในช่วงกลับมาในช่วงเดือนแรก2เดือนแรก3เดือนแรกเนี่ยมันดีมันดีมากๆมันดีแบบใจฟูมันดีแบบเหมือนกับว่าเขาไม่เคยทำผิดมาก่อน นะคะ ต้องยอมรับตรงนี้ให้เขาด้วยเพราะว่ามันจะดีได้แค่แป๊บๆเราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้นะ จริงๆแต่ถ้าคุณคิดจะจบและคุณคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่ใบนี้คือไพ่คนโสดไพ่แม่ม่ายไพ่พ่อม่ายได้นะคะ เห็นไหมเงินเพียบพร้อม9เหรียญเนี่ยคือขาดไปแค่เหรียญเดียว นะคะถ้ามันเต็มใบมันต้องเป็น10เหรียญขาดไปเหรียญเดียวนั่นคือคนรักคู่ของคนที่อยู่ข้างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินงานวาสนาอำนาจบารมีบริวารคุณมีครบหมดแล้วในไพ่ใบนี้ ขาดแค่คนรักเท่านั้นถ้าคุณคิดจะตัดและเริ่มต้นใหม่นะคะอ่ะอยู่ที่จะเลือกเนาะถ้ารอยังได้กลับมาแต่ว่าปัญหาเดิมเกิดขึ้นถ้า จบ คุณได้ชีวิตใหม่คุณเงินปังงานปังเงินมีความรักมาแน่นอนค่ะอ่ะเลือกเองนะคะลูกดวง